ถกสนั่น ชาวเน็ตเสียงแตก หลังช่องเจ็ดประกาศปลดโก้วศินฟ้าผ่า ทำเอาบรรดาแฟนคลับช็อกไปตามๆกัน เพราะเมื่อวานที่ผ่านมาช่อง เจ็ด เอช ดี ได้มาประกาศยุติสัญญา พระเอกสุดฮอตโก้วศิน อัศวนฤนาถ โดยได้โพสต์แถลงการผ่านช่องทางโซเชียลของช่อง พร้อมระบุการยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ของโก้วศิน อัศวนฤนาถ สถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณวศิน อัศวนฤนาถ โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหลังจากที่ประกาศถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ อีกฟากของความเห็น ได้บอกไว้ว่า แล้วจะมีสัญญาตกลงกันไว้ทำไม ใจเขาใจเราครับ ในสัญญาก็มีรายละเอียดชัดเจน ถ้าคุณทำผิดสัญญาก็จะจบไม่สวยแบบนี้แหละ ช่องเจ็ดเขาแฟร์ๆนะ ถ้าสัญญาเป็นยังไงก็ต้องทำตามกฎด้วยแหละค่ะ เข้าใจทุกฝ่าย แต่ในอนาคตช่องเรียกกลับมาอีกครั้งเถอะ ยังรอนะคะช่องเจ็ดเขายุติธรรมและเด็ดขาด มีเหตุผลในตัวเองเสมอ คิดว่าช่องมีเหตุผล ถ้าไม่ร้ายแรง คงไม่ยกเลิกสัญญาแน่นอน ช่องเจ็ดน่าจะเปิดกว้างกว่านี้นะ ให้ดาราในช่องไปหาประสบการณ์ตามรายการอื่นบ้าง เพราะรายการช่องตัวเองที่โชว์ความสามารถก็แทบจะไม่มี ยุคสมัยเปลี่ยนอะไรก็ต้องเปลี่ยนบ้าง ดาราจะได้มีอีเวนต์ มีการมีงานเป็นที่รู้จักของคนอื่นมากขึ้น ช่องเจ็ดใจร้ายมาก อีกหน่อยคงไม่มีดาราในสังกัดคงไม่มีใครดู นับวันมีแต่จะถอยหลังเข้าคลอง ล้าหลังมาก ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ